เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูผลไม้ป่านะครับ ที่ผมปลูก ปนกันไปเลยกับสวนป่านะครับ ก็ หากเราดูในธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าในป่าเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะไม้ ไม้ เนื้อดีที่เขาใช้ทำเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์สร้างบ้านเรือนเนาะ ในป่าก็จะประกอบไปด้วยผลไม้ป่าด้วย อ่าในป่าก็ยังไม่ใช่มีแค่ว่ามีมะค่าชิงชันประดู่อะไรอย่างเดียวก็จะมีพวกผลไม้ป่าไปด้วย ที่นี่ผมก็เลย ปลูกผลไม้ป่าไปด้วยนะครับ ร่วมกับสวนป่าไปด้วย ก็ด้วย วัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยก็เพื่อหลายอย่างเนาะ หนึ่งก็อาจจะ อิงดอกของเขาบ้าง ใช้ดอกสำหรับเลี้ยงผึ้งบ้าง อ่า อ่าใช้ผลของเขาสำหรับให้สัตว์ป่ามากินเนาะ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กระรอกกระแตให้นกอะไรเข้ามาอยู่อย่างเงี้ย บางชนิดเราก็ใช้บริโภคได้ เอาไปทำเป็นไวน์ได้ เอาไปทำเป็นแยมได้หลายอย่าง <coughs> ตลอดหกปีเนาะ หกเจ็ดปีมานี้ก็ผมก็ปลูกต้นไม้นะครับ ในสวนป่านี่ก็ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าต้นแล้วแหละ ปลูกไปเรื่อยๆก็มีต้นตายบ้าง ต้น รอดบ้าง โตบ้าง ไม่โตบ้างก็ปะปนกันไปก็ ก็ยังไม่ได้เช็คจำนวนที่แท้จริงนะครับ ว่ามันรอดสักเท่าไหร่ ก็น่าจะเกินหมื่นอยู่แล้ว แต่ว่า ไอ ในความ ต้องการของเราก็คง ไม่จำเป็นต้องรอดถึงหมื่นหรอก อนาคตนะครับ อาจจะสักสิบปีข้างหน้าเนี่ย ให้มันรอดเป็นไม้ใหญ่จริงๆได้สัก ห้าพัน ต้นก็น่าจะโอเคแล้วแหละ <coughs> อย่างผลไม้ป่านะครับ ที่ผมปลูกร่วมไปกับป่าเนี่ย ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณพันต้นแล้วแหละ ราวๆพันต้นเนาะ ก็หลากหลายชนิด ด้วยหลักคิดว่าจะให้ผลไม้เนี่ย มันผลไม้ป่าเนี่ยให้มันสุกกันทุกเดือน ไอสัตว์ป่าที่เข้ามาอยู่ในสวนพวกกระรอกกระแตพวกอะไรบ้างพวกนกเนี่ยก็จะมีอาหาร กินวนกันไปทั้งปีเลย ไอ้ดวงความคิดความตั้งใจผมนะ อย่าง อย่างชนิดนี้นะครับ อย่างชนิดนี้ต้นกระบกเนาะ กระบกนี่ก็ วัวก็กินได้ หมูป่ากินได้ กวางเก้งกินได้ กระรอกกระแตกินได้หมดเลย บางเบิง คนก็กินได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ในสวนผมก็น่าจะมีสักยี่สิบสามสิบต้นแล้วแหละ กระบอก ต้นใหญ่ๆก็มีต้นข้อรุ่นข้อขานี่ก็มี เยอะเหมือนกัน หลายชนิด อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับ หลายคนเดินทางมาที่นี่ก็ <laughs> มักจะตั้งคำถามว่า เฮ้ย ทำไมไม่ปลูกผลไม้ด้วย อ่ะ จริงๆก็มีนะครับ แต่มันเป็นผลไม้ป่า <laughs> ไม่ใช่ผลไม้แบบ ที่เป็นสวนเขา อ่า แต่ผลไม้ที่เป็นแบบมะม่วงมะม่วงก็มีอยู่นะ ที่ผมปลูก แต่ว่าจะเป็นแบบเพาะเมล็ดหมดเลยนะครับ เพื่อให้ต้นมันสูงใหญ่ อย่างชนิดนี้ก็สมอพิเภกนะครับ มะแหน อันนี้ผลของเขาก็คล้ายๆกับกระบกแหละ ต้นคล้ายๆกันเลย แต่มันลูกกลมกว่า แล้วก็ประโยชน์คล้ายกันเลย อ่า เป็นสมุนไพรด้วยตัวนี้ แต่กระรอกกระแตชอบมากเลย หนูหวายพวกนี้ชอบกิน อ่าวันนี้ผมก็จะมาปลูกเพิ่มนะครับหลายชนิดเลย คุณแม่กำลังขุดหลุมรอนะฮะเพราะว่าร่างกายผมไม่ดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมรอปลูกแล้วกันวันนี้ ไอ้ตัวนี้ต้นกล้วยอีเห็นนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผลไม้ป่าหายากเลย อันนี้ชอบพื้นที่ริมน้ำหน่อยแต่ไม่ไม่ชุ่มเท่าไหร่ถ้าเป็นแบบ ดินแฉะๆนี่เปียกน้ำนี่ตายตัวนี้แต่ชอบพื้นที่ลุ่มๆริม ริมทางน้ำไหล ตัวนี้ก็ น่าจะราวห้าสิบต้นนะราวๆห้าสิบต้นต้นใหญ่ๆก็มีละที่ปลูกไป อย่างต้นนี้เนาะภาษาทางการผมก็ไม่รู้หรอก อ่าบ้านผมเรียกต้นผุเนาะต้นผุผลสีดำๆอีเห็นกระรอกกระแตกินหมดทุกอย่างเลยนกก็กิน โอ้หลายอย่าง อย่างต้นนี้มาดูกัน ต้นนี้นี่เป็น rare item ของสวนเลยนะครับ ต้นสูงใหญ่ต้นนี้ โตเร็วตอนนี้นะมีจะเฉียดร้อยต้นแล้วนะครับ ถ้าปลูกเสร็จน่าจะ <laughs> เกือบสองร้อยต้นด้วยซ้ำไปถ้าถ้าปลูกรอบบ่อน้ำเสร็จนะครับเป็นอาหารปลาได้ด้วยอาหารนกกระรอกกระแตเป็นมะเดื่อนะครับ ตัวนี้มะเดื่ออุทุมพรเวลาสุกลูกจะสีแดงๆนะครับ ผลไม้ป่า อ่ะมาดูอีกชนิดนี้อะไร ตรงนี้ก็โอ้โหนี่ เป็น ของหายากของหายากเลยตัวนี้ อ่าเป็น rare item เลยนะ <laughs> ต้นอินจันนะครับต้นนี้ต้นอินจันนี่ผมได้เมล็ดมาจาก หน้าโรงแรมอะไรสักอย่างที่หัวหินนะครับไปวิ่งออกกำลังกายกับเพื่อนก็ไป โอ้โหโชคดีมากเลยผมตามหาตั้งนานกว่าจะได้เมล็ดมาเพาะเนี่ย ก็มีในสวนประมาณสิบกว่าต้นนะครับสิบยี่สิบต้นได้ อ่า ไหนล่ะ เอาดู ต้นมุมที่แม่ผมอยู่แล้วกันคุณแม่ผมกำลังขุดต้นสูงๆใหญ่ๆนะฮะ อันนั้นต้นว่านะครับเป็นผลไม้ป่าเหมือนกัน อันนี้ไม้ก็ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้สร้างบ้านเรือนได้ต้นว่า แล้วก็ผลเขานี่ก็ทำไวน์ได้ด้วย เอาไปทำไวน์ทำ โอ้ทำได้หลายอย่าง อันนี้ต้นต้นเล็กเขา ต้นว่านี่ก็ร้อยกว่าต้นเลยครับปลูก ประโยชน์เยอะเหมือนกัน ระบบรากยังหยอดเชื้อเห็ดได้ด้วยนะครับ หยอดพวกเห็ดตับเต่าได้นะครับต้นว่าแล้วก็มดแดงชอบทำรังบนต้นเขามากเพราะว่าต้นเขาจะไม่สลัดใบไม่ผลัดใบช่วงหน้าแล้งนะครับใบจะร่มรื่นตลอด กระรอกกระแตก็ชอบ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นไม่ใช่ rare item นะถือว่าเป็น rare item อยู่แต่ว่าเป็น signature ของสวนเลยเดี๋ยวผม มาอธิบายให้ฟัง ต้นไม้มันคดเคี้ยว ดักต้นไม้สักแป๊บก่อนนะฮะ ขึ้นมาลูกอย่าเอ็นอย่าเอียง โอเค ตัวนี้เป็น signature ฮะ <laughs> เพราะว่าปลูกไปนี่เฉียดเฉียดร้อยต้นเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นหมากเบนนะฮะ เป็นของหายากเลยแหละ ในป่าก็แทบจะสูญพันธุ์ละ ตัวนี้เป็น บักเบนตาควายเนาะ ภาษา ถ้าภาษาทางการเขาเรียกตะขบป่าไร้หนาม ตัวนี้นี่ โอ้โห ผมพูดจริงๆนะ ถ้าไปเจอลำไยกับบักเบนอยู่ตลาดเนี่ย ผมซื้อบักเบนนะกิน <laughs> เพราะหายากกว่า ไอ้ตัวนี้ก็ ไว้ให้นกให้กระรอกกระแตแหละ แล้วก็ตัวเองก็เก็บมา ทำไวน์ทำอะไรได้ด้วย ดื่มได้ด้วย ไอ้กินได้ด้วย อ๋อ มีต้นอะไร โอ้ เยอะมากเลยนะ อย่างว่าแล้วมันไม่ได้เดินรอบสวน แต่ว่าเดี๋ยว นี่ ไอ้ที่จะปลูกวันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูหลาย หลากหลายชนิดเลย อ่ะ อย่างแรกก่อน พามาดู อ่า ตัวนี้มะลินะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ผลนะ ผลไม้ป่าเหมือนกัน มะลินี่ก็ถือว่าเป็นไม้หายาก อันนี้ ไม้ถิ่นเขาจริงๆอยู่ปากใต้นะครับ ผมก็พอรู้แล้วล่ะว่าต้องปลูกพื้นที่ลุ่มๆหน่อย ก็ในสวนผมนี่ต้นที่สองนะครับที่จะปลูก ต้นแรกนี่ปลูกไปปีที่แล้วก็โอเค ใบร่มไม่ผัดใบ ร่มรื่นทั้งปี ชนิดที่สองนะครับ ที่จะปลูกวันนี้เนาะ อันนี้จันเขานะครับ คล้ายๆกับอินจันเลยตระกูลเดียวกัน แต่เป็นจันเขานะ อันนี้ได้มาจากบนภูเขา ได้มาจากผาสามยอดเนาะ ก็ ไปท่องป่าพอดีก็เจอ เจอเมล็ดเขา เจอลูก ลูกเขาแหละ ลูกมันร่วงมาก็เก็บมาเพาะ จันเขาหายากเหมือนกัน อ่า ชนิดอีกชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นพิกุลนะครับ พิกุลนี่ก็สุดยอดไม้เหมือนกัน ไม้ดอกหอมด้วย แล้วก็ผลของเขาก็เป็นผลไม้ป่านะฮะ กระรอกกระแตอีเห็นกิน สัตว์ป่าทุกชนิดกินนะครับ คนก็กินได้ออกหวานหวานขมเอ่อหวานหวานฝาดฝาดนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ต้นเขาล่มมากเลย ทรงต้นสวยมาก สวยมาก ต้น อ่ะ ชนิดต่อไป อ่า ไอ้ตัวนี้เป็นมะปรางนะฮะ มะปรางนี่ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่เขา ไม่ใช่มะปรางหรือมะยงชิดนะครับ ได้เมล็ดมาเพาะ แล้วก็ ถือว่าเพาะเมล็ดนั่นแหละ ต้นมันจะได้สูงใหญ่ สู้กับ ไม้ป่าได้ อ่ะ ชนิดต่อไปเป็นผลไม้ป่าหายากอีกเหมือนกัน ตัวนี้เขาเรียกมะหาดนะครับ มะหาดนี่ก็ปลูกไปในสวนป่าก็น่าจะสิบ สิบต้นหน่อยๆฮะ สิบสอง สิบสามต้น ก็ถือว่าโอเค กำลังโตกันเลยแหละ มะหาด ก็ ทุกอย่าง สัตว์ป่าทุกอย่างกินมาเก้งกวาง นก กระรอกกระแต นี่หนำซ้ำเขาใช้ ส่วนไหน สักส่วนนี่แหละ อาจจะเปลือกหรือแก่นไม้หรือรากไม่รู้นะครับ ไปทำครีมทาหน้าขาว ครีมมะหาด อ่ะ ตัวนี้มะแหนนั่นแหละ สมอพิเภก อันนี้ปลูกไปเยอะแล้ว ในสวนก็น่าจะเฉียดเฉียดสักห้าสิบต้นนะฮะ ไว้สำหรับกระรอกกระแตโดยเฉพาะ อ่ะ ตัวนี้ ไม้ ไม้หลักอีกชนิดหนึ่งที่ พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ตรงไหนมันปลูกต้น เอ้ย หมานี่ก็มากวน ออกไปก่อนลูก อ่า พื้นที่ชุ่มๆน้ำนะครับ อย่าง อย่างตรงนี้เนาะ มันเป็นทางน้ำไหลนะครับ ตามจริงมันก็ไม่กว้างขนาดนี้แล้ว พอคนที่เขามาเช่าที่ ทำปลูกอ้อยในยุคนั้นเขามาปรับเป็นทำนาเนาะเราก็ไม่ได้แก้ไขมันก็เป็นที่ลุ่มไปเลย เอ่อแล้วก็เอาไม้ที่มันอยู่ที่ชุ่มๆน้ำได้มาปลูกแทน มันก็จะมีพวกตะเคียนยางนามะฮอกกานี มะแหนนี่ก็อยู่ได้นะครับแล้วก็นี่แหละ มะเดื่อมะเดื่อไม่มีปัญหาเลยพื้นที่ชุ่มๆน้ำปลูกมะเดื่อเข้าไปนี้ รอดตายสบายครับโต น้ำท่วมไม่ตาย อยู่ริมน้ำได้มะเดื่อ อ่ะอีกชนิดนะครับ ที่จะปลูกวันนี้ก็ตัวนี้เป็นผลไม้ป่า หายากเหมือนกันอันนี้เจอบนภูเขาหินปูนนะครับซึ่งเอามาปลูก ในสวนแล้วก็โอ้ทนแล้งดีแล้วก็โตเร็ว ปลูกโคกๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ชื่อทางการผมก็ไม่รู้แต่ว่าคนแถบนี้เขาเรียกว่าต้นดงเย็นนะครับ อันนี้ได้มาจากดงเย็น ดงเย็นที่ภูผาสามยอดนะครับ ตัวนี้ก็มีปลูกไปประมาณสิบกว่าแล้วผมมีก้าอยู่ประมาณสักยี่สิบต้นเนี่ยก้าไม้ตัวนี้หายากเหมือนกันต้นสูงใหญ่อลังการเลยนะครับเนี่ย บางกระรอกกระแตลิงกินหมดเลย อ่ะอีกชนิดก็กล้วยลิงตัวนี้ก็กล้วยลิง กล้วยอีเห็นหรือว่าชื่อทางการเขาเรียกมะป่วนนะครับ ตัวนี้เป็นต้นนะครับต้นสูงใหญ่อลังการเหมือนกันต้นสูงแล้วก็ชอบเกิดริมริมทางน้ำไหลแล้วก็ หอมมาก ทำไวน์นี่น่าจะอร่อยตัวนี้ทำไวน์ทำแยมอ่ะ กลิ่นเขาหอมมากลูกเหลืองๆนะครับเป็นพวง แล้วก็อันนี้เป็นกับแกล้มชั้นยอดแล้วกัน อันนี้มะกอกน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ผมก็จะเอามาร่วมกับสวนป่าเลย ปลูกพื้นที่ลุ่มๆน้ำหน่อยเขาชอบ อ๋อแล้วก็ชนิดสุดท้ายนี่ผมเตรียมก้าก้าไว้ประมาณยี่สิบต้น ก็ถือว่าเป็น ผลไม้ ป่าต่างถิ่นก็เอามาทดลองดู ว่าจะปลูกไว้ทำเป็นกับแกล้มนั่นแหละชั้นยอด ก็ดูลักษณะจากถุงที่เพาะนะครับเขาไม่ค่อยโตเพราะว่าดินเอ่อ มันถูกฝนตกใส่ตลอดแล้วดินมันชุ่มๆอ่ะแสดงว่าเขาน่าจะชอบแบบ ไม่ชอบที่ลุ่มเท่าไหร่อาจจะชอบที่ดอนๆเดี๋ยวผมก็จะเอาไปปลูก ในพื้นที่ดอนๆหน่อย อันนี้เป็นเกาลัดจีนนะครับ ก็เห็นว่าเขาแถวโซนเหนือเหนือโซนภาคเหนือตอนล่างเขาปลูกได้ผลผลิตกันอยู่ ก็ผมก็สั่งเมล็ดมาเพาะด้วยก็ได้มาประมาณยี่สิบกว่าก็แบ่งปันเพื่อนฝูงไว้บ้างคนละต้นสองต้นก็เหลือไว้ประมาณเกือบเกือบยี่สิบต้นเลยมั้ง ก็จะทดลองปลูกดูก่อนถึงไม่ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรเนาะชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ทางถิ่นแต่ว่าถ้าได้รอดตายสักสี่ห้าต้นนี่โอ้โห คงมีกับแกล้มไว้ <laughs> ไว้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงนี้ อย่างเข้าท่าเลยอะ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้แหละ สำหรับผลไม้ป่าเนาะ จริงๆแล้วก็อย่างที่ผมว่าแหละในป่าไม่ได้มีแค่ต้นไม้ยืนต้นที่เป็นไม้เนื้อแข็งไม้สร้างบ้านเรือนนะครับก็มีทั้งผลไม้ป่าไปด้วย จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นผลไม้ <laughs> บ้านแบบมะม่วงมังคุดทุเรียนลำไยเงาะลิ้นจี่ก็ได้นะครับ ปลูกเสริมไปกับสวนป่าทุกชนิดเนี่ย อ่ะอย่างอย่างนี้นะฮะต้นชนิดสุดท้ายแล้วกันให้ดูนะสูงใหญ่อลังการเนี่ยต้นตะเคอนะฮะ ทุกอย่างสามารถ <laughs> ผลิดอกออกผลให้เราได้หมดนะครับเก็บกินเก็บใช้เก็บถ้ามันเหลือจริงๆแปรรูปขายก็ได้อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็คง ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะต้องไปปลูกต้นไม้แล้วครับทีนี้